สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรรณงามแสง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการตลาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะกสว ร่วมประชุมเตรียมการพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง การใช้ข้อมูลจากระบบฐานข้อมูล สารสนเทศการพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามมาตรฐานชาติ วันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมเตรียมการพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เรื่องการใช้ข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามมาตรฐานชาติ ผ่านระบบประชุมทางไกล โดยมีนายอุเทนชนะกุล รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน เป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้บริหารระดับสูง เจ้าหน้าที่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานกำกับดูแลสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยจำนวน 10 หน่วยงาน วัตถุประสงค์ เพื่อแจ้งกำหนดจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เรื่องการใช้ข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาเด็กปฐมวัยตามมาตรฐานชาติ ที่จะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 14 กันยายน 2566 กสว โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ ทรัพย์รุ่งเรืองจำกัด วันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ทรัพย์รุ่งเรืองจำกัด จากการเข้าติดตามประเมินผลสหกรณ์ออมทรัพย์ทรัพย์รุ่งเรืองจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นของบริษัทนทีชัยจำกัด และได้กู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 พบว่าสหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนจำนวน 10 ล้านบาท ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือเพื่อให้สินเชื่อแก่สมาชิกในการปลดเปลื้องหนี้สิน เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ เพื่อพัฒนารายได้ และใช้จ่ายในครอบครัว คาดว่าจะมีสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าวจำนวน 199 ราย กสว ร่วมประชุมคณะทำงานด้านเทคนิค Technical Working Group ของศูนย์บริการดูแลเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ครั้งที่ 1 วันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมคณะทำงานด้านเทคนิค Technical Working Group เพื่อประเมินอุปสงค์และอุปทานของศูนย์บริการดูแลเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ครั้งที่ 1 ผ่านระบบประชุมทางไกล จัดโดยองค์การยูนิเซฟประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิเคราะห์ และสมาชิกของคณะทำงาน Technical Working Group แลกเปลี่ยนและตกลงในบทบาทของ TWG นำเสนอภาพรวมของการศึกษาวิเคราะห์ แผนการดำเนินงาน และขอความคิดเห็นจาก TWG กสว ประชุมคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริง และกลั่นกรองงานครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 วันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริงและกลั่นกรองงาน ครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ ผู้แทนกองคุ้มครองแรงงาน ผู้แทนกองนิติการ ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักเงินสมทบสำนักงานประกันสังคม ผู้อำนวยการกลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาคำร้องมาตรา 120 ของนายจ้าง กรณีย้ายสถานประกอบกิจการจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ บริษัทคาซัมประเทศไทยจำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 คน บริษัทคาซัมเซอร์ติฟายประเทศไทยจำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 คน บริษัทศาลาฮอสพิทาลิตี้กรุ๊ปจำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 2 คน และบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 3 คน ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหว การดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ผลิตสื่อและนำเสนอชิ้นงานสื่อเพื่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เพื่อเสริมสร้างทักษะ เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านภาษา ส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกสมาธิ อีกทั้งยังมีความหลากหลาย สร้างความสนุกสนาน เพลิดเพลินให้กับเด็กปฐมวัย กิจกรรมต่อมา ศูนย์เด็กเล็กจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กปฐมวัย โดยพระอาจารย์สมหมาย ธรรมโชติโก และพระอาจารย์มนัสขันติมโน พระอาจารย์จากวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ให้ความรู้ด้านศีลธรรมแก่เด็กปฐมวัย เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึก มีคุณธรรมจริยธรรม สร้างทัศนคติ ค่านิยม วัฒนธรรมอันดีงามให้แก่เด็กปฐมวัย สร้างระเบียบวินัยให้แก่เด็ก กิจกรรมสุดท้าย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขพยาบาลฝ่ายควบคุมโรค จากสถานีกาชาดที่ 5 สว่างคณิวาสสภากาชาดไทย เข้ามาสอบสวนการระบาดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ภายในศูนย์เด็กเล็ก จากการรายงานเด็กที่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อ โดยมอบน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับโรคดังกล่าว พร้อมให้คำแนะนำ และเน้นย้ำเรื่องการคัดกรอง คัดแยกเด็กป่วย ไม่สบาย มีน้ำมูกให้รับการรักษา รวมถึงหมั่นล้างทำความสะอาดพื้นที่ส่วนรวมด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน 2566 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ